รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐาน ทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
คุณครูของเราเนี่ยทั้งจังหวัดเลยเราก็มีการพัฒนาครูให้มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เรายึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เรามองว่าแหล่งความรู้เนี่ยเราหาที่ไหนก็ได้ องค์ความรู้เด็กๆสามารถที่จะเสิร์ชหาความรู้ได้ แต่เรื่องของกระบวนการเรื่องของการสรุปบทเรียนเนี่ยสำคัญที่คุณครูเราจะต้องให้ความสำคัญเพื่อเด็กนักศึกษาเราเนี่ยจะได้รู้ว่าความรู้ที่เขาหามาเนี่ยสุดท้ายแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องอะไรจะไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยอย่างไรบ้าง ทางสำนักงานกศน.จังหวัดก็มีการพัฒนาครูเพื่อให้ครูเราเนี่ยเป็นเป็นครูที่จัดการความรู้หรืออำนวยการในเรื่องของความรู้ได้หลังจากที่เด็กได้ความรู้มาแล้วซึ่งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเราพอเรามาพัฒนาครูเราก็จะรู้ว่าครูคนไหนมีมีความสามารถหรือโดดเด่นในเรื่องอะไรบ้างเช่นกศน.ทุ่งสงเนี่ยเราคัดเลือกกศน.ตำบลชะมายซึ่งมีคุณครูอันทิยากระดังงาเนี่ยเป็นครูกศน.ตำบลซึ่งความสามารถโดดเด่นของเขาเนี่ยเขาจะจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการได้อย่างอย่างชัดเจนแล้วก็อย่างสนุกสนานด้วยสามารถเอารายวิชาต่างๆเนี่ยมาผสมกลมกลืนในการจัดกระบวนการเรียนรู้เพียงหนึ่งครั้งสามชั่วโมงเนี่ยก็จะได้ครบหมดเกือบทุกสาระการเรียนรู้
กศน.ตำบลชะมายนะคะได้ เริ่มตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะคะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เป็นศาลาประชุมเมื่อก่อนมีเฉพาะหลังคาแล้วก็เสานะคะเราได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลชะมายก็เมื่อก่อนก็คือเป็นอบต.นะคะแล้วก็เห็นเล็งเห็นถึงความสำคัญว่า ถ้าเกิดเรามีกศน.ตำบลเนี่ยอยู่ที่พื้นที่นะคะนักศึกษาในตำบลและนักศึกษาใกล้เคียงเนี่ยได้มาใช้บริการแล้วก็ได้เรียนในเรื่องของการศึกษาพื้นฐานแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ได้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลนะคะแล้วก็ความมุ่งมั่นของคุณครูแล้วก็นักศึกษาเนี่ยได้พัฒนาไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นกศน.ที่เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มีบรรยากาศที่ น่าเข้ามาใช้นะคะเมื่อก่อนนะคะนักศึกษาเนี่ยเราจะได้เรียนรู้เฉพาะในหนังสือเรียนนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะ ให้คุณครูแล้วก็นักศึกษาเนี่ยได้หมุนตามโลกให้ทันในเรื่องของยุคดิจิทัลนะคะก็หันมาใช้ในการเรียนออนไลน์สอบออนไลน์แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะให้นักศึกษาได้ใช้ห้องเรียนนอกห้องเรียนบ้างนะคะใช้แหล่งเรียนรู้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ใช้ภูมิปัญญาทุกๆสาขาที่มีอยู่ในพื้นที่นะคะโดยที่นักศึกษาเนี่ยได้ ได้ไปเรียนรู้กับภูมิปัญญาแล้วก็นำภูมิปัญญาเนี่ยเผยแพร่ต่อโลกภายนอกด้วยนะคะและนอกเหนือจากนี้นะคะกศน.ตำบลชะมายได้เชื่อมโยงกับแหล่งเรียนรู้นะคะในท้องที่ใกล้ๆกศน.นะคะไม่ว่าจะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของอาชีพแล้วก็บ้านหนังสือชุมชนนะคะให้สำหรับประชาชนและผู้รับบริการเนี่ยได้มาใช้ในพื้นที่ทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ว่าได้นะคะก็คือเราเปรียบว่ากศน.ตำบลชะมายและก็แหล่งเรียนรู้เนี่ยเป็นเหมือนกับเซเว่นนะคะคนสามารถที่จะเข้ามาได้ เวลาไหนก็ได้นะคะเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตค่ะ
มีปัญหาเรื่องกับการเคลื่อนไหวของร่างกายอะค่ะ พอดีว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะค่ะ เลย เมื่อก่อนย้อนความเมื่อก่อนหนูได้เรียนในระบบ คือหนู ไม่ค่อยปกติเหมือนคนอื่นอะค่ะ พอเริ่มอาการเริ่มแรงขึ้นหนูก็เลยได้ลาออกมาอยู่บ้าน แล้วก็ หนูได้ดูโทรทัศน์ แล้วก็มีข่าวกศนกำลังสมัครนักศึกษาค่ะ หนูก็เลยลองชวนแม่มาสมัครดู ครูที่นี่เขาก็ใจดีค่ะ ให้โอกาสหนูว่าได้พิสูจน์ตัวเอง ได้ทำอะไรเหมือนเหมือนเพื่อนเขาค่ะ ก็ได้มีความรู้หลายด้านนะ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ แล้วก็เกี่ยวกับ คือการเรียนแบบในระบบเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าที่นี่คือเขาจะเน้นเกี่ยวกับปฏิบัติทำให้เป็นทันทีเลยอะค่ะ คือเรียนรู้ทางสมาร์ทโฟนมันดีต่อนักศึกษาทุกเพศทุกวัยนะคะ คือทุกวัยสามารถเข้ามาสอบได้ค่ะ คือพวกเราสามารถให้รหัส รหัสของข้อสอบให้ทุกคนเข้าเว็บสอบพร้อมกันได้ค่ะ ครูจะเปิดเว็บให้ ทุกคนก็สามารถทำได้ เหมือนเวลาเราติดงานเรามาไม่ได้ เราลาไม่ได้ เราก็สามารถทำข้อสอบได้เฉพาะตอนนั้นเลยค่ะ คือทำให้รู้ข้อสอบได้โดยเร็ว คำตอบได้เร็วๆค่ะ มันรวดเร็วดีค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะนักศึกษาคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนในรายวิชาเรียนรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมนะคะที่ครูให้พวกหนูๆนะคะไปสำรวจแล้วก็เรียนรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นในในท้องถิ่นของเรานะคะเดี๋ยวทบทวนนิดนึงว่า ความหมายของภูมิปัญญา ท้องถิ่นเนี่ยหมายถึงอะไรใครตอบได้บ้างคะ น้องวิลาสินีก็ได้ค่ะ
ก็ภูมิเอ่อภูมิปัญญานะคะ คือความรู้ความสามารถและก็ความเชื่อที่เราสามารถนำไปปฏิบัติได้ค่ะ
ปฏิบัติได้แล้วก็สืบทอดจากบรรพบุรุษมาถึงลูกถึงหลานนะคะ ครูอยากทราบว่าสาขาที่พวกหนูไปเรียนรู้มานะคะมีกี่สาขาคะ
สาขามีทั้งหมดสิบสาขานะคะ
สิบสาขานะคะยกตัวอย่างที่เรียนรู้แล้วก็เผยแพร่แล้วมีสาขาอะไรบ้างคะ
เอ่อสาขาอุตสาหกรรมและหัตถกรรมค่ะ
หัตถกรรมนะคะ สาขาอะไรคะ เกษตรกรเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้ครูขอทบทวนนะคะแล้วก็ทดสอบออนไลน์สามสิบข้อนะคะว่าพวกน้องๆเนี่ยหลังจากที่ครูให้ไปเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะว่าจะมีความรู้แค่ไหนนะคะให้ทุกคนเปิดไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ควิซซิส ดอท คอม นะคะ เปิดเสร็จนะคะรหัสผ่านของเรานะคะหกสามเก้าหนึ่งสองสองนะคะและทุกคนต้องใส่ชื่อจริงของตัวเองนะคะเพราะว่าเวลาครูให้คะแนนเนี่ยเวลาโหลดคะแนนไปแล้วครูไม่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดใส่ชื่อเล่นไปเนี่ยอาจจะซ้ำกันนะคะ อ่าเข้ามาแล้วหนึ่งหนึ่งคนนะคะ เสียงดังฟังชัด อ่าสวรักษ์ แสงแสงอรุณนะคะเราสามารถที่จะทำได้คนเดียวแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันก็ไม่สามารถที่จะลอกกันได้นะคะ ไม่ต้องหันไปมองคนอื่นนะคะ คนไหนยังไม่ได้คะยกมือขึ้น ยังไม่เอ่ย อ่าได้แล้วนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวครูจะปล่อยข้อสอบนะคะ ได้นะนะลูก ทำโดยความตั้งใจนะคะ นักศึกษาทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะประกาศคะแนนนะคะว่าคนที่ได้ลำดับหนึ่งถึงสามนะคะจะมีรางวัลในภาคเที่ยงเดี๋ยวครูจะให้นะคะคนแรกขอเสียงปรบมือให้น้องสุมาลินค่ะ ลุกขึ้นค่ะ น้องสุมาลินนะคะ และลำดับที่สองอ่ะน้องสุมาลินมานี่ก่อนลูกอ่าแล้วลำดับที่สองนะคะน้องวิลาสินีค่ะ น้องวิลาสินีนะคะ และลำดับที่สามของเรานะคะ เป็นเกือบทุกสัปดาห์นะคะน้องรัตนากรประธานของเรานะคะ อ่า โอเคนะคะเดี๋ยวตอนเที่ยงนะคะ บอกแล้วว่าของเราเราเรียนทั้งวัน คนที่ได้ลำดับหนึ่งถึงสามตอนเที่ยงมีข้าวเที่ยงฟรีสำหรับคุณครูนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆสามคนอีกทีค่ะ โอเคค่ะไปนั่งค่ะ นะคะแล้วก็นักศึกษาทุกคนนะคะที่อยากจะ ได้คะแนนสูงๆมีรางวัลนะคะก็อย่าลืมทำในเรื่องของการเรียนรู้ด้วยตนเองสัปดาห์ต่อๆไปนะคะเพราะว่าครูจะมีการทดสอบทุกครั้งนะคะทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาลงลึกสักนิดนึงนะคะในเรื่องของ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะยกตัวอย่างสาขาที่น้องกลุ่มของน้องวิลาสินีได้ไป สำรวจแล้วก็เรียนรู้มานะคะ
วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนจากกศนตำบลชะมายค่ะ จะมานำเสนอเรื่องปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ปราชญ์ชาวบ้านมีหลายสาขาค่ะ ดิฉันได้ไปศึกษาดูงานด้านสาขาหัตถกรรมค่ะ ปราชญ์ชาวบ้านคนนี้นะคะ
ดูด้วยนะคะ
สอนเกี่ยวกับการจักสาน การทำขนม การย้อมผ้างานฝีมือต่างๆนะคะ งั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ มันเป็นโจทย์ดีมากเลยนะคะ ทำให้นักเรียนทุกคนจากที่เรียนรู้ตามอินเทอร์เน็ต ทำให้เราไปศึกษาจากแหล่งที่มา และเราเอามาเผยแพร่ ทำให้ทุกคนได้รู้มากขึ้น และก็เราได้ยกระดับของปัญญาปราชญ์ชาวบ้านที่ไม่ค่อยได้แบบมีมีความรู้ทั่วค่ะ เราก็เลยช่วยแผ่ให้ทั่วเข้าไปอีกอะค่ะ ทำให้ทุกคนรู้จักปราชญ์ชาวบ้าน ใน ที่ชะมายค่ะ
ก็คือนอกเหนือจากที่เราเรียนรู้ในเรื่องของออนไลน์นะคะเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้กับภูมิปัญญาแล้วนะคะ คุณครูยังส่งเสริมให้นักศึกษาทุกคนนะคะใช้ Internet of Things นะคะในการสร้างสรรค์โครงงานเป็นนวัตกรรมนะคะยกตัวอย่างเช่นโคมไฟอัจฉริยะสั่งการด้วย Wi-Fi นะคะแล้วก็ถังถังขยะอัจฉริยะนะคะสั่งการด้วยระบบสัมผัสนะคะเพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้สร้างนวัตกรรมแล้วก็มีแนวคิดเป็นของตนเองโดยใช้ Internet of Things ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่นะคะคือเป็นชิ้นงานที่พวกเราได้นำไปต่อยอดจากที่ครูได้สอนมานะคะ ก็ที่ครูได้สอนเกี่ยวกับระบบ Wi-Fi หรือว่า Internet of Things นะคะ พวกเราได้ไปคิดนำเสนอ เป็นโคมไฟนะคะที่เราสามารถสั่งการผ่านมือถือได้ โดยการที่เราจะมีตัวคือเป็นตัวที่สามารถตัดไฟเข้าไฟออกค่ะ คือมันสะดวกต่อสำหรับคนที่ คือยังไงคะคือไม่สะดวกที่จะไปปิดไฟ หรือประเภทคนที่เป็นประเภทที่เดินไม่ได้ คนชรา หรือเราอยู่นอกบ้านเราสามารถสั่งปิดไฟได้โดยอัตโนมัติค่ะ มันสะดวกรวดเร็วได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะทดลองให้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเข้าที่ เอฟ อี พี Link ค่ะ มันจะมีหน้าอย่างนี้นะคะ คือเราได้เซตระบบไว้แล้ว เราก็สามารถกด on เลยค่ะ ไฟมันก็จะเปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ เราก็สามารถตั้งเวลาหรือเราสามารถแชร์ไปให้คนอื่น เพื่อให้คนอื่นดูแลไฟให้เราได้ด้วยค่ะ สามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้ทำเป็น กิจวัตรประจำวันได้เลยค่ะ คือปิดหกโมงเปิด เอ่อตอนเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถสั่งปิดสั่งเปิดได้เลยค่ะ และนี่นะคะคือโคมไฟที่เราได้อธิบายไป และก็อันดับต่อไปนะคะ เป็นถังขยะอัตโนมัติค่ะ จับสัญญาณจากวัตถุที่จะไปโดนมันนะคะ คือเราสามารถเอามือแตะอย่างนี้ มันก็สามารถเปิดอัตโนมัติได้เลยค่ะ โดยมันการใช้ไฟจากสำรองไฟนะคะเผื่อ เอ่อใช้ไฟจาก power bank เพื่อ เลี้ยงจ่ายตัวมันให้มันเปิดอัตโนมัติได้ค่ะ โดย power bank นี้ใช้ได้ประมาณ สองร้อย ครั้งค่ะ ที่จะที่ได้การทดลองมา โครงงานนี้เป็นโครงงานทดลองค่ะ คือเรายังไม่ ระบบมันยังได้ไม่เสถียรมากเท่าไหร่ แต่สามารถใช้งานจริงได้ค่ะ ค่ะจาก ที่เราได้เรียนรู้จากครูนะคะ คือกศน.ชมายจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับดิจิตอลคือเราจะก้าวนั้นก้าวตามโลกทันนะคะ คือเด็กทุกคนสามารถมาเรียนรู้ได้เลยค่ะ คือเราจะสอนเกี่ยวกับระบบนี้ ถ้าเด็กทุกคนสนใจก็สามารถทำเป็นถังขยะเหมือนหนูก็ได้ เป็นโคมไฟก็ได้ค่ะ ที่เรา สามารถพาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โครงงานที่เราทำเพื่อตอบสนองปัญหาทุกคนที่มี
ครับเมื่อก่อนนะครับผมเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงครับแต่ว่าบังเอิญว่าไม่สบายอยู่เป็นช่วงหนึ่งแล้วทีนี้ผมก็เหมือนกับไม่ได้ไปเรียนแล้วทีนี้คือแบบว่าไป เหมือนเรียนตามเพื่อนไม่ทันอะครับแล้วทีนี้ก็เลยพ่อกับแม่ก็บอกว่า คือออกมาดีกว่าแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่แต่ก็เหมือนกับสื่อ Social สมัยเนี้ยครับมันพัฒนาไปไกลมากเราเราแค่เล่นโทรศัพท์อยู่ๆแบบอยู่ๆก็เจอขึ้นมาว่าเออกศน อำเภอทุ่งสงเขาแบบเห็นเขาโพสต์ว่าเออรับสมัครนักเรียนครับแล้วผมก็ไป ติดต่อครูเขาครับแล้วครูเขาก็แบบแนะนำว่าเออหนูมาเรียนกศนมันจะทำแบบนี้แบบนี้หนูสามารถแบบขยายช่องทางอาชีพหนูทำอันนี้ได้หนูสามารถไปทำอันนี้ได้ครับ คุณครูเขาพูดคือมันเป็นจริงทุกอย่างเลยครับเขาสามารถพาเราแบบไปสู่อนาคตของเราได้เหมือนกับเขาเหมือนกับจัดกิจกรรมคือเหมือนกับส่งเสริมอาชีพเหมือนพาไป เรียนรู้ในฐานต่างๆเหมือนครูเขาก็จะพาเราอยู่ตลอดเหมือนกับเรียนนอกสถานที่อะครูเขาก็จะพาเราไปเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเลย
ตอนแรกที่ได้มาทำตรงนี้นะ ก็ไปอบรมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมา พอดีใจมันรักอยู่แล้ว พออบรมมาผมก็อยาก ให้ชาวบ้าน ทำเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเลี้ยงครอบครัว แบบยั่งยืน หลักๆคือมาจากใจครับ คือใจเราทำแล้วมันได้ และผมก็พอทำสำเร็จแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆเช่นกศน.เทศบาลมาดูงานก็ผมก็ ยินดีที่จะ ให้มาตรงนี้ตลอด แล้วแต่หน่วยงานไหนที่จะมาก็มีหนังสือมาผมก็จะเตรียมคณะกรรมการ ต้อนรับอย่างเต็มที่ เช่นที่ผมได้มาทำตรงนี้ก็คือไอ้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผมได้แรกๆผมก็เลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา เลี้ยงหอยคือผมนี่มีชื่อเสียงที่เลี้ยงหอยตรงนี้ เลี้ยงหอยพอดีคนก็เริ่มรู้จักจากเลี้ยงหอยแล้วก็ผมมาเลี้ยงไก่เลี้ยง ปลาเพิ่มเติมแล้วก็ปลูกทุเรียนปลูกมะพร้าวน้ำหอมปลูกกล้วยครับ ก็ตรงนี้ก็หลักๆแล้ว แรกๆนึกออกมาปลูกไม่ได้อย่างทุเรียนผมไม่เคยมีความรู้เลย พอดีผมไปอบรมที่ พัฒนาชุมชนก็ให้อบรมที่ศูนย์ พัฒนาชุมชนที่กวนไม้แดงเนี่ย เขาให้ผมอบรมห้าวัน ปรากฏว่ามีเพื่อนที่อยู่ท่าสลาเขามาดูพื้นที่ของผมบอกพี่พี่ทวีปปลูกทุเรียนได้เลย แล้วผมก็เริ่มรู้จักทุเรียนตั้งแต่นั้นมาเขามาสาธิตให้ผมปลูกอย่างนี้อย่างนี้ผมก็ทำตามเขาเพราะเขาทำถึงส่งนอกได้ได้ลูกเรียนครับผสมผสาน คืออยากให้ ประชาชนทั่วไป ไม่ต้องมีเงินอยู่ได้ครับเพราะเราปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ผมผมมั่นใจ ไม่รวยแต่ถาวรครับผมคือในครอบครัวผม เมียก็เป็นครู เพราะฉะนั้น เมื่อกศนมาเหมือนเหมือนกับแม่ผม นี่ว่า เดี๋ยวทำใจก่อน <laughs> ก็เลยกศนเหมือนก็จุดประกายผมได้รู้อะไรบางเรื่อง ไอ้เรื่องที่ผมไม่รู้กศนพาไป ที่กระบี่ที่นาทวี ปรากฏว่าไปไปดูแล้วมันเห็นจริงไง เห็นจริงแล้วผมก็เอามาทำจริงๆแล้วก็ได้ผลจริงๆครับ แล้วผมก็มีความมั่นใจว่ากศน ที่เด็กที่พลาดโอกาส มาอยู่กศนผมรับรองได้ว่า เด็กจะได้มีที่ยืนมีมีพื้นที่ของเขาแน่นอนครับผมที่จะเรียนรู้ก็เรียนด้วยใจก่อนว่าใจเขาชอบอะไร และผมก็จะบอกเขาว่าเนี่ยใจเราชอบอะไรปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกแตงถั่วเราไว้กินเองถ้าเขาสนใจก็เติมเข้าไปอีกว่านี่ทุเรียนเราปลูกได้ไหมมะพร้าวน้ำหอมปลูกได้ไหมเขาก็อยากรู้เขาก็มาดูผมก็ชวนเขาเดินอย่าง ลูกศิษย์ของคุณครูที่มาดูงานผมก็เดินรอบแล้วก็เดินเก็บมะม่วงกินมะพร้าวกินสดๆเลยครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเออลุงทำได้ผมจะต้องทำได้หนูต้องทำได้เขาก็ดีใจที่ว่าแวะมาเยี่ยมเยียนมาบ่อยตอนนี้ขณะที่เรียนจบไปแล้วเขาก็มาผมก็ดีใจเออลูกมาจากไหนหนูมาจากกศนครับหนูจบแล้วแวะมาดูฐานเรียนรู้ของลุงผมก็มีความสุขแล้วตรงนี้ครับผมคือในในหลักแล้วว่าถ้าหากว่าลูกศิษย์ของกศนแวะมาตรงนี้นะ ได้ไปเต็มแน่นอนเพราะอะไรผมก็มาจากกศน เนี่ยกศนให้มานะเฟอร์นิเจอร์ผมก็ทำเป็นแล้ว แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ปูนเฟอร์นิเจอร์ไม้ผมก็ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ที่ท่านเห็นเนี่ยกศนให้มาผมถ่ายทอดต่อไม่ต้องเสียเงินมาตรงนี้ไม่ต้องเสียเงินนักเรียนมาตรงนี้ไม่ต้องเสียเงิน เพียงแต่ให้ใจมาด้วยแล้วก็เอาไปใช้ด้วยผมขอฝากกศนต่อไปเด็กคนไหนที่สนใจหมู่บ้านไหนสนใจก็ คัดแต่ละหมู่บ้านไปดูงานเอาคนที่ทำเอาคนที่ทำจริงแล้วก็มาสกรีนดูว่าตำบลของท่านมีกี่กี่หมู่บ้านที่ไป หนึ่งร้อยคนเนี่ยเอามาได้สัก ห้าคนก็ยังดีเหมือนไปชุดแรกที่ไปกับผมผมก็ยังมองไม่ค่อยเห็นเออผมทำคนเดียวเนี่ยมันยังไงมันก็ว้าเหวเหมือนกันแต่ถ้ามีหน่วยงานที่ว่าสนับสนุนเติมไปอีกว่าเออคนที่ไปดูคนนั้นทำจริงนะ ผมจะได้มีเพื่อนที่ทำจริงแล้วผมก็จะได้มีพลังต่อยอดให้กศน ในวันข้างหน้าครับผม
จริงๆแล้วกศนตำบลชะมายนะคะ ถือว่าเป็นกศนที่โชคดีที่มีเครือข่ายโดยเฉพาะเทศบาลตำบลชะมายเห็นความสำคัญให้งบประมาณสนับสนุนอุดหนุนนะคะในการพัฒนาแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละศูนย์ของกศนตำบลชะมายทุกปีปีละ สองหมื่น ถึงแม้ว่ามองว่าอาจจะน้อยแต่ว่าเราได้พัฒนาต่อเนื่องแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะ รวมสรรพกำลังกับภาคีเครือข่ายอื่นได้นะคะอยากจะอยากจะพัฒนาต่อยอดในเรื่องของอาคารสถานที่อาจจะต่อชั้นบนอาจจะเป็นห้องอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าห้องที่สามารถที่จะให้นักศึกษาหรือผู้รับบริการเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
กศนถือว่าเป็นองค์กรหนึ่ง นะที่ช่วยแก้ไขปัญหาทางด้านสังคม ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเพราะว่า เราก็ทราบดีว่าเมื่อ เด็กๆที่จบประถมศึกษาแล้วนะครับที่ขาดโอกาส เข้าศึกษา ตาม โรงเรียนมัธยม นะครับ ก็กศน เป็น เป็นองค์กรที่ ช่วยได้ดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเด็กเหล่านั้นเข้ามาสู่ระบบในการศึกษา ของการศึกษานอกโรงเรียนนะ ซึ่ง เด็กๆเหล่านี้ครับ การที่กศนได้มา สอนวิชาหลักวิชาสามัญแล้วก็มีวิชาเกี่ยวกับการสร้างอาชีพให้กับเด็กๆได้ประกอบอาชีพเมื่อเรียนจบไป เราต้อง ต้องคิดนะครับว่า ในการดำเนินการนะครับกศนต้องเป็นเครือข่ายกับท้องถิ่นนะครับผมในฐานะนายกเทศมนตรีจมายนะครับก็ได้ได้ให้งบประมาณสนับสนุนทุกปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อ ต่างๆเรื่องของปัญหายาเสพติด เรื่องการฝึกอาชีพเหล่านี้ครับนะตั้งแต่ผมเป็นนายกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับก็ให้การสนับสนุนมาทุกปี ถ้ากศนขาดตกบกพร่องอะไร ก็ให้แจ้งมาทางเทศบาล เราจะทำแผนร่วมกันนะครับ ซึ่งกศน.ตำบลชะมายเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูโอนะครับ ครูกนังงานะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเทศบาล ฉะนั้นเราต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันกศน.กับท้องถิ่นนะครับ
คุณครูนะคะพยายามที่จะส่งเสริมในเรื่องของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนะคะได้รับงบประมาณจากเครือข่ายโรงโรงปูนนะคะปูนซีเมนต์แล้วก็เทศบาลตำบลชะมายซึ่งฝึกให้นักศึกษาเนี่ยในวิชาช่องทางอาชีพแล้วก็ผู้รับบริการ อื่นๆนะคะที่มาใช้ศูนย์ฝึกอาชีพในร้านเสริมสวยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะภายนอกเนี่ยเราใช้ ประโยชน์ได้ ทุกส่วนนะคะยกยกตัวอย่างเช่นศาลาพอเพียงนะคะศาลาพอเพียงก็สามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของความพอเพียงนะคะ แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการอ่านหนังสือตามอัธยาศัยไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่า รวมไปถึงผู้สูงอายุก็สามารถที่จะมานั่งพักผ่อนแล้วก็อ่านหนังสือประเมินเราได้นะคะมีมีการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าหนังสือต่างๆได้รอบบริเวณกศน.ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องพ่อแม่และประชาชนทุกกลุ่มนะคะก็ให้ กลับมาดูที่กศน.ว่าขณะนี้กศน.ของเราเนี่ยมีพัฒนาการไปเยอะล้ำหน้าไปเยอะเพราะฉะนั้นเราจะมองดูกลุ่มเป้าหมายของเราทุกคนบริการที่เรามีอยู่เราก็อยากจะให้คนทุกกลุ่มทุกวัยมารับบริการหรือว่ามาใช้บริการจากกศน.ขณะนี้เองเนี่ยเราก็กำลังพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัยซึ่งกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัยสามารถที่จะมาใช้บริการกับกศน.ได้โดยเรามีคุณครูที่ มีความรู้ความสามารถที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดให้กับกลุ่มเป้าหมายและขณะเดียวกันเนี่ย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเราเราก็สามารถที่จะการันตีได้ว่านักศึกษาของเราเมื่อเรียนไปแล้วหนึ่งจบออกไปก็เป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถที่จะเอาความรู้ต่างๆจากที่รับจากกศน.ไปเนี่ยไปประกอบอาชีพหรือไปขยายอาชีพของตนเองให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ